มันระวังไอ้เรื่องอะไรที่มีอยู่เพื่อเป็นเรื่องได้เรื่องเสีย แต่ตัวเองจนไม่เห็นแก่เพื่อนมนุษย์นะมันไม่ไหวนะ ป่วยการ ที่ว่าจะเรียนต่อไปจะบวชต่อไปมันก็ป่วยการ ไม่รู้ว่าบวชเรียนเพื่ออะไร ไอ้ธรรมะเพื่อจะสละความเห็นแก่ตัวออกไปเสียอย่ามีตัวอย่ามีได้อย่ามีเสียแล้วจะได้หยุดจะได้ว่างจะได้หลุดพ้นนี่ เป็นตัวธรรมะที่ต้องเรียน ต้องมีต้อง ทำให้ก้าวหน้าขึ้นไป เอาละเป็นอันว่าท่านมหาวิจิตรให้เราพูดเรื่องเซนนะ แล้วก็พยายามจะพูดโดยวิธีของเซนอย่างยิ่งนะ โดยพูดโดยยกเรื่ององคุลิมานมาให้รู้ว่าหยุดคำเดียวทำให้หลุดพ้นได้ เดี๋ยวนี้มันหยุดกันไม่ได้เพราะมันหวังที่จะได้หวังที่จะเสียเป็นทาสของไอ้ เป็นขี้ข้าของการได้การเสียวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมา ไปเรื่องได้เรื่องเสียเนี่ยหาโอกาสที่จะได้นั่นได้นี่ เรื่องพอเสียก็เป็นเหตุให้ต้องวิ่งไปหาไอ้แก้ตัวนี่มันเรื่องได้เรื่องเสีย เป็นพระเป็นเณรก็วิ่งว่อนเหมือนสุนัขถูกน้ำร้อนราดเพราะเรื่องได้เรื่องเสียเนี่ยอย่าว่าชาวบ้านเลย พระเณรเราเนี่ยเมื่อไอ้สิ่งนี้มันครอบงำแล้วมันก็วิ่งว่อนวิ่งไปวิ่งมาเหมือนสุนัขถูกราดในน้ำร้อนมันอยู่นิ่งไม่ได้ พยายามหยุด โดยการทำให้มันว่าง แล้วก็ทดสอบโดยบทเรียน ที่ทำประโยชน์ผู้อื่น ด้วย จิตว่าง คือไม่เอามาเป็นตัวเรามาเป็นของเรา แต่เวลาวันหนึ่งคืนหนึ่งทำประโยชน์ผู้อื่นได้มากแล้วก็ไม่รับความขอบใจไม่รับการตอบแทนอะไร อย่าเป็นอลัชชี คือว่าทำเพื่อให้ได้เงินให้ได้ชื่อเสียงให้ได้ จีวรสวยให้ได้บาตรสวยให้ได้กุฏิสบายเนี่ยมันพวกอลัชชี ทำทุกอย่างเพื่อมีเงินใช้เพื่อมีจีวรสวยเพื่อมีบาตรสวยเพื่อมีกุฏิสวยเพื่อมี ยูกยาใบชาดีๆฉันเนี่ยมันปัจจัยสี่ นี่เขาจัดว่าเป็นพวกอลัชชี ถ้ามันจริงอย่างนั้น ที่วิ่งไปวิ่งมาเพื่อสิ่งนี้ นี่ถ้าเราไม่ต้องการสิ่งนี้มันก็เกือบจะไม่มีอะไรต้องวิ่งไปวิ่งมา มันสันโดษมักน้อยอยู่ได้แล้ว กินพอไม่ตายนี่มีกินนะ จีวรห่มตามธรรมดาสามัญนี่มันมีนะกุฏิก็มี ยาแก้โรคก็มีก็ไม่มีอะไรอีก เดี๋ยวนี้ต้องการจะเด่นอย่างนั้นอย่างนี้จะมีอะไรที่มันเด่นออกไป มันก็แย่ เรื่องก็จบ จากคำว่าหยุดเพราะไม่เป็นทาสนะเรื่องได้เรื่องเสียแล้วก็ไม่วิ่งไปวิ่งมา นี่เป็นเทรนด์ในพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าได้เคยใช้ เช่นใช้แก่องคุลิมานเป็นต้น เนี่ยธรรมปาฏิโมกข์วันนี้เป็นเรื่องซักซ้อมความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าหยุด เกี่ยวกับคำว่าว่าง อย่าลืมเราเรียกว่าธรรมปาฏิโมกข์ ซักซ้อมความเข้าใจเรื่องธรรม ให้แจ่มแจ้งกระจ่างอยู่เสมอ7 วันครั้ง7 วันครั้งนี่มันก็มีน้อยนะ มันมากทีเดียว พูดเดียวเดียวปฏิบัติจนตายก็ไม่หมด ที่เหลืออยู่แต่ว่าปฏิบัติ ให้มันจริงค่ะ ควบคุมตัวเองสังเกตตัวเองสอบไล่ตัวเองอะไรมันจริงๆ ความขี้เกียจแล้วไหลมันก็เป็นเรื่องได้ชนิดหนึ่ง ได้ขี้เกียจได้พักผ่อนได้นอนได้ขี้เกียจนั่นก็เป็นเรื่องได้ชนิดหนึ่งก็ไม่ควรจะมี แต่แล้วทำจนไม่รู้จักหยุดจักหย่อนจนเจ็บจนไข้จนตายมันก็ไม่ถูก ไม่ใช่ว่าทำอย่างนั้นมันจะถูก สติปัญญาของร่างกายจิตใจควรจะมีพอสำหรับบริหารร่างกายให้ปกติอยู่ได้ นี่ก็เรียกว่าไม่ทำไปในผิดไปในฝ่ายเสีย แล้วก็ไม่ขี้เกียจไม่เอาเปรียบคนอื่นในการเป็นอยู่นี่ก็เรียกว่า ทำให้มันถูกในส่วนที่ได้ ก็คือไม่ ให้มันครอบงำเรา ไม่ให้เรื่องได้เรื่องเสียมันครอบงำเรา คนเห็นแก่ได้ก็ขี้เกียจบ้างเอาเปรียบคนอื่นบ้าง คนเห็นแก่เสียก็ทำผิดจนมีเรื่อง ต้องตายไปเลย ในที่สุดให้สังเกตดูดีว่ากี่เรื่องกี่เรื่องพูดกันกี่ปีกี่ปีมันก็เรื่องนี้นะ ผมพูดหรือเทศมาไม่รู้จักกี่สิบกี่ร้อยครั้งแล้วมันเรื่องนี้เรื่องเดียว แต่คำพูดมันพูดได้โดยอย่างอื่นโดยปริยายอย่างอื่น แต่เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องเดียวนี่เรื่องไม่ยึดมั่นถือมั่น มันมีเรื่องเดียวเท่านั้นหัวใจพุทธศาสนามีเรื่องเดียว ไม่ยึดมั่นถือมั่น เราจะพูดอ้อมค้อมให้มัน ฟังแปลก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 ออกไปได้หลายสิบอย่างหลายร้อยอย่าง แต่ถ้าพูดอ้อมค้อมเท่าไหร่ก็ยิ่งเสียเวลาเท่านั้น เราก็พูดตรงๆมากขึ้นทุกที มักจะกระทบกระเทือนนั่นนี่ถ้าพูดตรงๆ เวลาที่ไม่มีได้ไม่มีเสียเวลาสบายที่สุด พอได้ขึ้นมาก็วุ่นอย่างได้พอเสียขึ้นมาก็วุ่นอย่างเสีย เรื่องทางวิญญาณก็เป็นอย่างนั้นเรื่องทางร่างกายก็เป็นอย่างนั้นพอหิวขึ้นมาก็ไม่ไหว กินเข้าไปอิ่มนักก็ไม่ไหว ไอ้ระหว่างที่ไม่หิวไม่อิ่มมันสบาย นั้นเรื่องทางวิญญาณเมื่อไม่ได้แล้วไม่เสียนะสบาย สุนัขนอนสบายในขณะที่มันไม่มีเรื่อง หิวเรื่องอิ่ม เรื่อง กามารมณ์